ครัวบ้านๆสไตล์ริชชี่วันนี้เสนอตอนต้มส้มปลาโอ เริ่มจากการเติมน้ำใส่เข้าไปในกระทะ แล้วก็มาเตรียมของที่จะใส่เป็นเครื่องเคียงที่ขาดไม่ได้คือขามเปียกใส่ขามเปียกเข้าไปหนึ่งก้อน แล้วก็ทุบหัวหอมหัวเทียมเข้าไป แล้วก็ดิบปลีก็ใส่ทีหลังพี่น้องอันนี้เป็นเครื่องปรุงเหมือนกับทำต้มยำอะไรคล้ายๆกันแล้วก็ใส่หัวขา แล้วก็ใส่ ตะไคร้เข้าไปสักสองต้นพี่น้องแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มันคลักให้มันเดือดก่อน หลังจากที่มันปรุงแล้วพี่น้องเออเราจะทำการเติมเครื่องปรุงก่อนก่อนค่อยๆใส่ปลาเพราะเดี๋ยวถ้าใส่ปลาเข้าไปแล้วมันอีกเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องเหอก็ใส่ผงอัศจรรย์เข้าไป แล้วก็ใส่น้ำผึ้งทรายพี่น้อง แล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยเพราะว่าเราจะได้ความเปรี้ยวๆหวานๆและพี่น้องสไตล์ต้มส้มนะแต่ว่านี่เราไม่ได้ใส่ขี้มิ้นไม่ใช่ต้มเหลืองต้มขมิ้นพี่น้องอันนี้เป็นต้มส้มแล้วก็พอใส่ปลาเข้าไปก็เตรียมพร้อมปิดฝารอให้มันเดือดก่อนสักพักหนึ่งแล้วค่อยมาชิมแล้วก็ปรุงรสชาติระหว่างรอให้ปลาสุกเราก็ทำการทิ่มดิบปลีเข้าไปเลยดิบปลีสดนะพี่น้องที่ไม่เหมือนลูกโดดนะเพื่อมันจะเพิ่มความเผ็ดเพราะมันจะอร่อยมากพี่น้องเหอหลังจากที่ใส่ดิบปลีเสร็จแล้วก็เตรียมตัวได้เลยชิมดูว่าอร่อยไหมสมคำร่ำลือโซ ดีลีเซียด